สลับหน้าจอก่อน ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็สลับกล้อง
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
โอ้ย
เอ้า
ยอดผาขอบคุณนะที่ดูแลพี่เมื่อคืนอยากได้อะไร อยากได้อะไร
ดูแลพี่เมื่อคืน
อะไร
เอาบอกพี่แจ๊คหนูจะเอาอะไร
รู้สึกร้อนลงก่อน
นอนเฝ้าพี่แคปเหรอเมื่อคืนน่ะ
เอา เอาอะไร
เอาอะไรอยากได้อะไรจะซื้อให้
สิบล้อเลยแหละ
เอาแย่งแต่
ยินเอาหัวกล้องมาทางนี้นะเอ้ยไม่ใช่หัวกล้อง
เอาอะไร
กุ้ง
เอาอยากได้อะไรเอาเม่นอีกไหม
กระต่าย
ชอบเอากระต่ายเพิ่มไหม
พี่แก๊ปซื้ออาหารเม่นให้หนูหน่อยบอกพี่แก๊ป
มันดูจะเสีย
อยากได้เม่นเหรอ
เม่นเอาเม่นไหมได้ปลาเยอะนะครับ
เขินเขิน
ทำไมยอดผาหน้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวทำหน้าตรงๆก่อน
เป็นยังไงเมื่อคืนพี่พี่น้ำลายยืดเหรอ
เออน้ำลายพี่แก๊ปเหม็นไหม
โอ้
ทำยังไงทำให้ดูดิทำแบบไหนเวลาเขานอน
เออพี่แก๊ปทำยังไง
ทำไมทำไมถึงดูแลพี่เมื่อคืนนี่รักเหรอรักมากเหรอ
รักพี่แก๊ปไหม
มันบอกว่าน่าสงสารมาก ไม่มีใครสนใจเลย
ทำไมรักพี่อ่ะรักไหมรักไหมตอบสิ
อย่าเอามือล้วงน้องบ่าวเอามือออก
รักมากไหม
รักพี่แก๊ปไหม
ซื้อแว่นตาให้สิบอกพี่แก๊ป
ป้าสอนลูกยังไงให้ลูกพูดเลยไป
แล้วจะเอาอะไรล่ะ
เอาสระว่ายน้ำไหม
เอาอะไรนะ
เออบอกพี่แก๊ปสระว่ายน้ำเลย
เอาไว้น้ำเหรอ
เอามาให้เลย
สระว่าย
ซื้อสระว่ายน้ำให้เลย
ขุดตรงไหนอ่ะ
ลุกมา
ขุดหลังบ้านเหรอ
สระว่ายน้ำยาง
ถ่ายหนังเสร็จยัง
ลูกธนดลมาเหรอครับ ถ่ายหนังเสร็จหรือยังเอ่ย
เตรียมตัวก่อนกำลังจะไปหา
รีบมารีบมารีบมา
อ่าอ่าอ่า
บ๊ายบาย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปกวนยอดโอเค
เอาอะไรล่ะแม่ครับ
ง
บักนี่เนี่ยขึ้นเยอะเนื้อครับได้บ่
อืมมันเดินที่หนี
ใส่แว่นตาเล่นบาสอยู่
เอ้าเล่นบ้านอีกแล้ว
มันสิเฮ็ดตั้งไหนสิสูตรตั้งไหน
เจ้าผาชอบเล่นบาสไหม
มีแห้งตดบ่มีแห้งตดเบ่งตดมีแห้งบ่แล้วตดนี่ฟังเสียงหวานเนี่ยพอสิชื่นใจได้ว่ามีแห้ง
บอกพี่แก๊ปมาเร็ว
ไปแล้ว
ๆอืมไป
โอเค
เอาถ่านมาใส่หน่อยถ่านสอบตรงนี้
เจ้าอย่าปิดไล่เด้อพญสิงห์เอาจะเป็นบ้าติไล่ข่อยแม่ข่อยแบตเบิร์กข่อยก็สิปิดต่อหมื่นหกพันคนซุ่ม เอฟ ซี นี่แหละ นุกมาใส่นุกมาไม่เห็นคอมเมนต์นุกเลย นุกมาแซวปลาอยู่ ตกใจหมด นุกมาพวกน่ะขนาดว่าทางเข้ามาตกใจเด้เอาเอาไปตั้งโอริโอก็ได้ขนาด
ยินหัวกุ้งให้พี่หน่อย
เปิบ
นี่นี่เอาเต้นี่มาไหมอันนั้นนี่นี่มัน
ใครไม่กินหัวกุ้งเรากิน
พี่เต้ เออคุยกับเต้ไหมครับ
ยอด
เต้ไปไหนเต้
หัวกุ้ง
บอกกันลั่นกับเมียอะไรสิไรออกจากบ้านหรอกว่า
เต้มาคุยกับ เอฟ ซี หน่อย
แทบจะไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้ว
กำลังจะเริ่มตามร้อยตามจะได้เห่าผม
ห้ามปิดป้าดมีหอดบอกกูห้ามปิดไหม เอฟ ซี แม่คือโหดแต่ว่า เอฟ ซี บันสิงแบทข่อยสีเบิร์ดไหมข่อยบ่ได้เอาแนวชาร์จมาไหม ไปไปดูคอมให้มันยังล่ะมันทำยังไงล่ะมันเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นอะไร
ไม่รู้ปากูบอกให้มึงไปต่อคอมให้มัน
กลับไปจะไปดูให้
โอ้กลับไปอีกแล้วมือสะว่า
อ่ะแล้ว
พรุ่งนี้จะไป
ไม่แล้วคีย์บอร์ดมาทำไม
มันซื้อมาให้แล้วมันก็ไปต่อ
ไม่คอมไม่ใช่คอม พี ซี นะ
คอม พี ซี
เอาเหรอเขาซื้อคอม พี ซี มาให้น้องเหรอ
ใช่ฉันทำไม่เป็นแบบ
เยสเคบาเล่
ฉันเข้าใจว่าคอมโน้ตบุ๊ก
ประมาณนี้ใช่ไหมเป็น
เอาเอาจังไหนเตะ
เดี๋ยวบอกกับ
เป็นไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงฉันเล่นไม่เป็น
เอาบอกกับเตะตระกูลต่อด้วยครับเด้อ
แล้วคอมมึงไปไหนไปซื้อตั้งสามสี่หมื่น
ก็ให้เขามาแล้วจะไปซื้อใหม่แล้วเนี่ย
เหรอ
กำลัง
ให้ใคร
เปิดบัญชีรับบริจาค
ให้น้องมันไง
ซื้อคอมใหม่
เดี๋ยวมึงเขามึงกับเขาไปบอกเด้อมาหาเครื่องบ่ไหวเด้เปิดร้านเกม
เครื่องจอไปได้เครื่องหนึ่ง
เออ ตอนนี้เตะตระกูลต่อกำลังอยากได้ข้อไม้ด้วยครับพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ซื้อมาตัดงานเล่นๆไง
เอาก็อันนั้นที่ซื้อล่ะมันตัดไม่ได้เหรอ
ก็ให้คนไปแล้วก็จะมาเนาะเวลาให้พี่โจ้แม่ไปแล้ว
เราแทบจะไม่ใช่เจ้าของค่ายอยู่แล้ว
เออ
เราโดนน้องๆด่าจนจะไม่ใช่เจ้าของค่ายแล้ว
แต่ถ้าผมดื่มหรือผมเข้าดีกินเข้าเส้นผมจะเงียบปกติ
เออ
ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่น
กูเชื่อ
รั่ว
เศร้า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 มึงคือเขา
รั่ว
เสมอต้นเสมอปลายแข้งเบาหรูกว่าเขาแม่นบ่โอ้
เสมอนุกปะ
อะไรปะ
เสมอปลาย
อ๋อ
เสมอนุกเสมอปลาย
ใช่โอ้ยแล้วในเรียน
โอ้ยมุกเขาน่ะ
ได้ข่าวว่าสิงห์มิวสิกตอนนี้คนเราถึงขีดสูงสุด
ใครครับ
เอ้ามึงแชร์คอนเสิร์ตอะไรบ้างยังวันนี้
แต่แล้ว
คนดูตอนนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเจ็ดสิบกว่าคนเหรอเท่าไหร่
พันกว่าคนแต่ละตัวครับ
อืม
คันว่า
น้อยค่ะ
พันคนนี่ได้สภาพโปรเจกต์แค่เฮ็ดตั้งแต่ละโอ้ยมืออื่นมือสุดท้ายดิมืออื่นมือสองมือนี่
ไปยังโปรโมทกลางตลาดสดเท่านั้นแล้วมืออื่น
บอกมึงกับพี่เซนแน่ว่าค่ายสูมีอย่างที่เด็ดอย่างที่ใหญ่คนเข้าไปเบิ่ง
บอกไว้บอกไว้
นกจะใส่
พูดพี่โอพูดกับพี่โอ
เอาว่ากับโอเวลัม
ก็ได้เล่นเป็นพ่อครับ
เอ้ากูไปบอกบดแล้ว
ไม่ไม่มันไม่ใช่ละครมันไม่ใช่ละคร
กินอะไร
มันเป็น
ไม่บอก
ไม่
ไม่บอก
อ่ะมีอะไรน่าสนใจที่อยากให้เขาเข้าไปดู
เต้มึงว่าเรา
มาฉันดิ
ถ้าน่าสนใจนะครับหลักๆเลยก็ไม่มีอะไรเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ขนาดเต้ยังไม่บอกว่าไม่มีอะไร
พี่เป็นพิธีกรนะคะเพราะว่า
เจียวันก็ไปเหรอ
ทำไมไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์ทำไม แต่ว่าจะพี่จะให้ไปดูว่า
แสงมันย้อน
ไปให้กำลังใจพี่หน่อยเป็นพิธีกรงานแรกของพี่นะคะ
มันย้อนแสง
ที่
เบื่อเมียกูเดี๋ยวกูหันกล้องทางนี้ดอกนางอยู่นั่นละ
พี่เป็นเออขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ พี่ได้เป็นกรรมกรเอ้ยไม่ใช่พิธีกรนะคะเอ้ยพิธีกร
เออถูกแล้ว
ถูกแล้วเป็นพิธีกรรายการแรกนะคะงานแรกของค่ายนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินจ้างคนอื่น
พิธีกรก็จะไปว่าพิษพิษถึกๆอยู่นั่นแหละ
การเป็นซีไปว่าไปถึงนั่นแหละ ก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ไปให้กำลังใจพี่เข้าไปอุดหนุนนะคะ
บัตรเท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
กันตอบบ่ถือกูเตะลงนี่แหละเมีย
ขอบคุณเอ้า
เอาแสดงว่าบ่ใส่ใจกับงานกับการไงของบริษัท
ก็ขอบคุณ ทุกคนที่ซื้อบัตรแล้วนะคะ คนไหนที่ยังไม่ซื้อนะคะ ก็ขอไปให้กำลังใจน้องๆบ้านสิงห์แล้วก็ไปซ่อมมึงพี่แน่
ฝากด้วยนะครับ
พี่อาจจะไปตามหาผู้ชายหัวงอกในนั้นก็ได้
<laughs> อย่าหาว่าใจ
เดี๋ยวหาเป็นพิธีกรกับแม่ไหม
ไปไหม
มาบอกเดี๋ยวมาบอกพี่
ไปไหม
ไปเป็นพิธีกรกับแม่หน่อยนะโอเคไหมเดี๋ยวจะให้ยอผาไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวจะให้ยอผาไปด้วยนะคะ ขอให้กำลังใจ
ป้าสิงห์มิวสิกคือทุ่มทุนสร้างแถวรอบนี้ยานคนมาเบิงไหม
เบิร์ดขอบ
เจ้าของค่ายจนต้องได้ไปออกงานซอยนะเอาสิงห์เรคคอร์ดนี่บ่ได้ยังยากเด้เขาจ่ามือซื้อคนกับซื้อบัตรดิ
เอาเดี๋ยว
เขาบ่ต้องไปหรอกสิงห์เรคคอร์ด
โปรโมทเลยครับสิงห์เรคคอร์ด
สิงห์เรคคอร์ดอีกวันละสิบเจ็ดมิถุนา
รอบนี้เด็ดมาก
เนี่ยเป็นไหนล่ะเขาเปิดหัวไม้แค่นี้คนกับจองบัตรหาพันเหรอนี่
ไปช่วยเขาโปรโมทก่อนเพิ่งโปรโมทเขามึงสิ
ไม่รู้การตลาดเราต้องมาก่อน
ตรงนี้
เออ แค่เขา
อะไรนะ
ไอแฮมมือซื้อคนกับซื้อแล้วนะ
ไม่มี ป้ายสิงห์เรคคอร์ดคุณรู้สึกแบบไง
เสียใจมาก
เออ
ทวงทวงตลอดเลย
เออ
ไม่ใส่สิงห์เรคคอร์ด
เออผู้จัดงานนะ อย่าลืม
ขึ้นไปแล้ว
เออ
สิงห์มิวสิกขึ้นไปแล้ว
เออ
สิงห์เรคคอร์ดไม่มี
ต่อไปงานไหนผู้จัดงานนะ ไม่ขึ้นป้ายสิงห์เรคคอร์ดปรับงานละหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมนะครับ ถ้าป้ายปลายมาบอกผมปุ๊บผมจะปรับผู้จัดงานหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ใครที่ไม่ขึ้นโลโก้บริษัทให้เรานะ
อันนี้คือถึงที่สุดแล้วใช่ไหมถึงได้พูดเนี่ย
มาทวงมาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
เอออย่าลืมนะครับ สิงห์เรคคอร์ดเป็นค่ายหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ มันคือค่ายของน้องปายนะครับ ยังไงคุณต้องขึ้นให้เขานะฮะไม่ได้นะครับ คุณอย่าลำเอียงนะผู้จัดงานนะ
แกปเปอร์ยังยังยังอยู่ข้างใน
ไป stream Free Fire
ไม่ไม่ออกไปแล้ว ต้องโทรหาบอกกูมันจะมากับบอกกู
ไม่เขาเขาจะเอาของไปบ้านแกปเปอร์
อ๋อผมถามไปบ้านแกปเปอร์กับผู้ใดไปเอาไปให้
โอม
ผมไม่อยากให้คนส่งของไปบ้านนักร้องเลยช่วงนี้อยากให้ไปส่งไว้บริษัท
ตำมุงแสบไปตำแน่
เออ
อ๋อหนูจะไป stream เกม
stream เกมที่ไหน
อยู่ในสิงห์มิวสิก
ตำมุงแสบไหม
stream เกมอะไรลูก
ไม่ฟันไหม
เกมสปอร์
เกมสปอร์อีหยังเนาะ
ไหนเอาพูดบอกพี่ๆซีหนีพี่ๆอยู่ตรงนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันคนโลก
อ่ะหนูจะบอกว่าอะไรหนูจะไป stream เกมอะไร
stream เกมอะไรนะ
อืมสปอร์ครับ
เรียนร้อยจะขวดก่อน
ใหญ่ค่ะ
มันจะได้ดีดมันจะได้พูด
ปลายเป็นตะไคร้สิงห์มิวสิกเอามันกับแมนยูแต่เขาก็มีสังกัดเขาอยู่เนาะสิงห์เรคคอร์ดเขานั่นนะปลายเงียบจัง
โอ้ยโอมตำหูแสบไปตำนี่โอมไป
อม
เอออีหนิงอยู่ในต่ำบักฮุงได้นี่
เออไอ้นิ้งอยู่
นี่โอมพัฒนานี่
ตำต่ำสู้กินได้นี่
พี่น้อยนิ้ง
ไม่อยากเลือก
ฝากด้วยนะครับ งานวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาเป็นคิวส่งท้ายน้องโอมพัชนะนะครับ คอนเสิร์ตเพื่อโอมนะครับ โดยพี่นุกพี่ปายนะครับ แล้วก็พี่รามเขามาขอคิว คือเขามีคิวเดิมอยู่แล้วเดือนหน้า แต่ว่าเขาบอกว่าเขาขอยกเลิกคิวเดือนหน้าเลย เขาขอมาจัดให้โอมก่อนเพราะโอมจะไปทหารแล้ว
ใช่
เป็นแมตช์ปิดท้ายนะฮะ ในวันนั้นก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญให้น้องโอมด้วย มีเซอร์ไพรส์มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่กบขึ้นร้องเพลง ห้า เพลงนะครับ พี่เข้มนะฮะ พี่โซล่านะครับ
ป้าคือไม่จะโตจัดเต็มเลยวะ
เออมีตัวจะเต็มเลยนะครับ
ผ่านด้วยไปยืนบนเวที
ไอ้อัน
พูดอะไร
ไปเดี๋ยวเขาก็จะไปร้องเพลง
พนักงานขับรถเต็มวง
นะครับ น้องอิ๋วสามบทเพลงครับ เตรียมตัวฟังเสียงอิ๋วเลยครับพี่สิงห์ครับผม
นักร้อง
จังไหนอิวก็ต้องโชว์แล้วล่ะมื่อนี้พี่สิงถึงคิวถึง
เมื่อคืน
มือแกงเกิดของอิวแล้ว
เมื่อคืนพี่สิงห์คุยกับทุกคนปกตินะหันไปให้อิวอิวน้ำแข็งให้พี่แล้ว
อิวน้ำแข็งกูด้วยอิว
ฉีกกวกเลยนะ
โอ้ยพี่สิงก็หล่อเรียนไปอิวนั่นแหละ
หัวข่อยก็คือมาถึงลอตเตอรี่
มื่อนี้มื่อนี้อิวถึงลอตเตอรี่สิบใบมันนี่
พาไปเล่นคอมพี่ปานไหมล่ะ
อิวอิวเป็นเจโอ้เป็นเสียเป็นเสียได้มันเนี่ย
สิซื้อเลขบ้านเขาเลยบ่มีซีซีเขาเลยมีซีหาพอเลยใด
ก็นะครับน้องโอมใกล้ไปทหารแล้วทุกคนสองปีนะครับที่เขาต้องไปรับใช้ชาติ แต่ก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาในวันที่ได้หยุด แต่ก็จะไม่ได้เต็มทงเต็มที่หรอกเพราะว่าเขารับราชการนะก็ยังไงก็เป็นคอนส่งท้ายน้อง ก็ทุกคนก็จะเต็มที่นะครับฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์เข้าไปดูคอนในวันนั้นด้วย ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับอันนี้โปรโมทล่วงหน้าให้น้องแล้วกัน
ครับ
สิงห์
ก็คอนเอพี
อะไรวะเนี่ย
เอ้านะครับคอนเอพีไงยี่สิบห้า
มันไกลอยู่
เอาไว้ก่อนตอนนี้
เอาเอาห้าก่อนตอนนี้อ่าคอนเสิร์ตทีมิวสิกนุกตนดลเครียดแล้วตอนนี้
ลูกเธอโดนว่า
ไปหายุคกวางไทยป่านนี้บ่อะไรยังเลยว่าเรื่องคอนเสิร์ตเขาคือคนหน่อยแท้ไอ้ไอ้บ่ฮู้เด้อแต่นะ
เอาละ
มันก็อยู่ที่คุณภาพของพวกตัวละที่สิดึงดูด เอฟ ซี ซื้อบัตรได้มากน้อยขนาดใด
รอบบ้านข่อยไปไล่ชดอาบน้ำเสยตุยเราไม่เอาแล้วเราไม่เอาแล้ว
อ๋อ
เราอาบน้ำก็โจ้ยนุกเหลือสามคนน่ะ
เขายังไม่ดึงพี่ สามพัน กว่าแล้วนะพี่สิงห์โอโอเคโอเค
ถ้าถึงหมื่นคนผมจะให้พี่ปายอาบน้ำโชว์
เอาละ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมไม่เรคคอร์ดสิงเรคคอร์ดแล้วไปอาบน้ำโชว์สิ
ก็ก็เราเป็นดองกันกับศิลปะศิลปะ
สุดยอดเตะเมื่อคืนนี้
อะไรเนี่ย
บอกโอนี่เป็นแท็กซี่ละตลอด
เออ
จะกลับไปส่งงานไม่ใช่เหรอพี่โอ
เออใช่
ไม่ไปแล้วคนคนเบรกเยอะไง อยากอายไหมประเดี๋ยวฟอล
โอ้ยเบรกกันเบิดบ้านมานี่เนาะก็ต้องอยู่กันเลยเนาะ
ถอยรถออกลื่นๆ
ก็จะรีบไปส่งงานพี่สิงห์แกเข้าบริษัทแล้วมั้งป่ะเนี่ย
ขอฝากกำลังใจให้สีมิวสิกหน่อยนะครับอ่ะพูดดิ
มา
อ่ะพูดก่อนเลยสวัสดีครับพี่พี่ครับ
ยะผา
มันโหดิ
ยะผา
มันเบา
ป้าป๋ายืมเฟซยอดผาเล่นก่อนเดือนหนึ่งนะเฟซป้าป๋าโดนบล็อกโอเคไหม
เป็นไร
เฟซป้าป๋าเนี่ยโดนบล็อก
มันอยากอาย
เล่นไม่ได้เลย แล้วป้าป๋าก็เลยเอาเฟซยอดผามาเล่นแทนโอเคไหม
ยอดผายิ้มยิ้ม
ทุกคน ตอนนี้พี่สิงห์ไปเล่นเฟซยอดผานะครับ เดี๋ยวไปโพสต์ที่นั่นนะครับ ตอนนี้เฟซผมโดนบล็อกทั้งสามเฟซเลยผมเลยไม่อยากสมัครเฟซใหม่แล้ว
ไปถอนเหรอ
ไม่ไม่ต้อง
หมอไม่ถอนให้มัน
ฟันมันต้องหลุดเองฟันเด็ก
มันมันมันเลยอายมันเลยไม่ค่อยพูด
พี่ปายกินหลอดไฟเข้าไปเหรอคะทำไมขาวจัง เขานั่งถูกไฟพอดีครับผม หรือว่าอาจจะเป็นออร่าน้องเขาออกก็ได้เขากำลังเปล่งประกาย ตัวนี้ทาครีมยาจุดกันยุงทุกวัน ไม่อยากจะบอกนะครับครีมไหนครีมทาผิวที่อยากจะเข้านะฮะน้องปายรับพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับ
กาแฟกินจะเกี่ยวกันมานะ
ครีมไหนที่แบบสนใจน้องปายเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะใช้คำว่าเอ่อเอียงก่อนละฮะพรีเซนเตอร์ ambassador เด้อ เออแบนพรีเซนเตอร์ซื่อๆนั่น
ขอฝาก
มันหลายแล้วล่ะสินค้านั้นเอา ambassador มาได้ สัญญาหนึ่งปี ขึ้นป้ายทั่วประเทศ
ไป
ใช่
ไปข้างทางอ่ะ สอ
โจอยู่ใส่
ไหนเอาฝากดิ
เออออร่าออกออร่าออกผิวขาวผิวใสนะครับน้องปายนะครับผิวผิวนวลผิวเนียนจริงๆนะครับไม่เชื่อถามนุกธนดลดูนะครับ
เอ้า
เหมาะสำหรับโฆษณาครีมแล้วนะฮะตอนนี้
เอาองค์ศิลป์
ครีมทาพงตาผิวนะครับ น้ำหงน้ำหอมอะไรเงี้ยฮะ
หมามันกินลูกชิ้นเบิดแล้วบ่ เนื้อสิยังมันจะบ่นี่
ไม่อย่างเหนื่อยโจทวัใช่
โอ้โหทะลุสองหมื่นคนแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูครับ ไม่รู้มันดูอะไร เอางี้ไปคุยกับปายสักคราวแล้วกันก่อนจะมาคุยกับผมต่อนะครับ ไปคุยกับ เอฟ ซี สองหมื่นคนเอาไอขี่คานบอลแล้ว
สวัสดี
ไอ้เพิ่มเมีย
แจ๊บแบบ
กินเบียร์
สวัสดีทุกคนนะ
เขาเข้ามาดูปายแหลกก็ให้คุยกับ
คะ
เอฟ ซี แล้ว
แอมบาสเดอร์ ว่าคอนเสิร์ตด้วยนะ
คอนเสิร์ตอะไรสิงห์มิวสิก
สิง
วันที่ห้าสิงห์มิวสิก
วันที่ห้าสิงห์มิวสิก
สิงห์เรคคอร์ดวันที่ยี่สิบห้า
เอส พี
มิวสิก
อุ้ยตั้งหลาย
เอพีรอบนี้เด็ดนะเขาบอกมีมีที่เด็ด
มีที่เด็ดเหรอ
รอบที่แล้วไมเคิลแจ็คสันมาไหมไทยมารอบนี้หนักกว่านั้นอีกครับผม
โอ้โห
ไม่อยากจะบอกไปก่อนครับ
เขาเอาผมเป็นเด็ก
สอน
ขอทาน
ครับ มาวันหนึ่ง
ได้ได้
เริ่มมาแล้ว
พี่ก็นั่นก็ยังว่าอันพวกคนขับรถเต็มวง
ใครที่ไม่เคยเห็นพนักงานร้องเพลงก็จะเห็นได้เห็นในวันนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ประมาณแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออ ดีนะ มีพี่เข้ม พี่กบ
จับใส่กระโปรง
ไอ้อลัน
มันจะมี
อีหนิงดื่มน้ำอ่ะอีหนิงอ่ะ
มี
พี่ยะ พี่ยาแล้วก็ไปเต้นบอยแบนด์ไหม
อีหนิงนี่ต้องร้องเพลงอย่างวะเตะหนิงหนิงนี่ต้องร้องเพลงอย่าง
รักนะครับผมครับพี่สิงห์เต็มวง เขาต้องการพี่สิงห์เต็มวงครับ
จัดไปพี่สิงห์พร้อมกับไก่แจ้คู่ใจของเขา
พี่สิงห์พร้อมกับไก่แจ้นะครับ ตอนนี้ก็รับงานอยู่ครับรับรับงานอยู่
รับงานถ้าจ้างกล้าจ้างกูกล้าไปเอาดิ
เออเอาละ
โอ้ยมีคนมาบอกให้ฉันไปเป็นพรีเซนเตอร์ครีมกันแดดด้วยนะ
เออเป็นไงทีนี้
ฉันก็เลยไม่ไปเพราะว่าฉัน
เอาทำไม
กลัวแดด
กันนั่นแหละเขาจ้างให้ไปเป็น
นี่เตอร์ผมก็มาอยู่
ชายเสื้อแดง
มันมันมันขัดกับบุคลิกผมเกิน
ทำไม
ยาคาขีตึกไหม
กินลาบดู
พรีเซนเตอร์ยาคายีกระตึก
อันนี้ต้องมาให้ไอ้กับไอ้สิงขี่กระตือนี่
อุ้มไก่ขึ้นคอนเสิร์ต เออ
เอาไก่แก่มันไปขาย
เอาละสิงห์มิวสิก
นั่นคือไก่อยู่เรื่อง
แต่ว่าต้มไก่แก่มันเป็นรสชาติเลย
วาย
ลองมึงที่หลัง
ไม่ได้กินหรอก
ไม่น่าจะรอด
ขึ้นไปอยู่บนนั้นล่ะ
มา
โจโจ้จัง
ไอ้กบไฟหน้าเจ้าคือประหยัดเจ้าใจฮอดเดือนละพันบ่
เดือนละสองร้อย
ประหยัดแบบไหน
ก็เปิดดวงเดียวเนี่ย
นี่แหละ บ้านนี่เปิดให้พวกข่อยอยู่ดวงเดียว
สองดวงทั้งหุ่นดวงหนึ่งทั้งนี่ดวงหนึ่ง
ที่เปิดยังไง
เจ้าเห็นบ่พี่สิงห์พี่สิงห์อ่ะค่าไฟเดือนละแสนน่ะเจ้าเฮ็ดคือเขาตี
ฮะ
บ่ต้องเปิดเจ้าของบ่ต้องปิด
ไปดิ
เข้าไปเอา
ไปไหน
เดือนละแสน
เอาไปดูไป
จะไปดูอะไร
เปิดสิบหลอดกูจ่ายค่าไฟเท่าเดิม
เห็นตรงไหน
บุฟเฟ่ต์บ่
เอาดัง
เฟ่
เจ้าชายกับ
ยุงกัดไหมนิดหน่อย
โอ้เรื่องเปิดอันนี้เรื่องเข้าโอ้ย
อันไหนไฟ
อันนี้เรามาตึกแหแต่ตระกูลตอก็ตึกไม่ได้นะคะน้องโอก็ไม่ได้ ได้มา ได้แต่พี่อรันคนเดียวครับ
เริ่มเริ่ม
พี่อรันเป็นคนที่เราได้กินปลาวันนี้พี่อรันคนเดียว
พายเรือลงไปหรือว่า
มันพายลงไปเหรอเรืออะไร
ย้ายน้ำย้ายน้ำ
อีก
เดินในน้ำ
เอ้ายางได้อยู่บ่
ได้เนาะ
ครับผม
แน่
แล้วยางไอ้น้ำเจ้าใจว่าอาร์คแมนน่ะ
เออ
อะโคแมน
อาโคแมน
อาร์คแมนน่ะ
บอกภาษาอังกฤษพอมือนี่
แต่ว่าช่วงสี่ทุ่มอาร์คแมนที่อยู่สภาพนี่ดินั่นนั่งอยู่นี่นะ
ผมทำสีตกแล้วตัวนี้ขอต่อเลยนะ
มึงก็บอกขี่ไล่
สีตกใส่มันถึงน้
ได้ปลาสิบกว่าตัวเลยครับ
ทำสีตก
ในตัวที่ให้ผมไปไง
ำมึงก็ที่เอาแต่กางเกงต่ออยู่นี่ติ
เอามากับสาม
เฮ้ยกำลังย่างไปแล้วสองนี่
ผมไปย้อมผมแล้วผมเอามือลูบ
ปลานิล
รวย
ไปแม่
นี่สาพี่โกนะครับวันนี้
โอมต้องหุ้งแซ่บไปใช่ป่ะ
มันไปแล้ว
ไปดูปลาไป
ฮะ
ไม่แม่โจธวัชชัยมามาฝากงานด้วยซิงไม่ซิกตัวนะ
กินเขาแล้วกันยังกลับ
เอา
กินเขาแล้วโอ้ปิ่งปลาเหรอตอนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โจหล่อมากมัน
ไผบอก
ตัวมาเลยละโจ
บักใส่น้อยมากวันนี้
มาใส่หน่อยมาฝากงานทุกคนเนี่ย
วันที่ห้านะครับ วันที่ห้า
อ่า
มกรา
หามีถุนา
เอากำลังจะพฤษภา
เดือนหน้าเดือนยังก่อน
เออ
เดือนมิถุนา
ห้าเสร็จปุ๊บ วันที่หกวันเกิดพี่ออนเลย happy birthday ต่อเลย
โอ้
พี่จอง พี่จองอูฐไว้แล้วสองตัว
เอาจัด
ไม่ได้จัดไปไม่ได้จัด
แม่ก็จ้างนะมารับมาหน่อย
ไม่ไม่เรากินอยู่ข้างบ้านเรานั่นแหละ พี่จะฆ่าไก่แจ้พี่ให้ออนกินแล้ว
โอ้
ว่ามันจะอิ่มหมด
เออ
อันนี้พี่ลงทุนสุดแล้ววันเกิดวัน
อืม
ค่าไก่แจ้
ในกาปลุกเลยเล่นพี่ออน
วันวันที่ห้าพี่ไปเป็นอะไรนะ
ไม่รู้เขาจะให้พี่เป็นอะไรเอสพี่ให้พี่เป็นขอทานนะ
ขอทานก็เป็นแล้ว
เออ
ขอทานก็เป็นแล้วขี้ยาก็เป็นแล้ว
อ่าได้เป็นอะไรอีก
รอบหน้ามีลุ้นครับฝากไว้ด้วย
เนี่ย
วันที่ห้า
รอบต่อไปก็เป็นเมียนุกไง
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอไม่ไป
ไม่ไป
สิงห์มิวสิกไม่ไป
คุณปากแข็งทำไมคุณไป
อย่าไป
เมื่อคืนคุณยอมหลับอยู่เด้
เดี๋ยวอย่า
ยอมรับอยู่รักนุกอยู่เมื่อคืน
ใคร
เมื่อคืนยอมรับ
ผมรักทุกคนนะเมื่อวานเมื่อคืน
เมื่อคืนรักรักทุกคน
เมื่อคืนนี้รักนุก
ก็รักก็รักอยู่นะเมื่อคืนอยู่
ก็รักไง
ก็รักไง
มากเลยล่ะ
รักนุกแต่ตื่นมาแล้วจำไม่ได้
ใครหรือเปล่า
ผมก็ลิ้นทีแล้วห่างไปเลย
ดินเดียว
มาโอ้เฮา
ตั้งแปน
ปีไฟตัว
พี่หอยอยู่บ้านอ่ะจำได้ไหม
ไปอันนั้นเลยนะ
เอาไม่ไปตามหุ้งยี่ลีแต่
พี่ให้มึงไปเลยจะจบตัวอะไรก็เรื่อง
อ๋อได้ได้ได้เอาเอาเอาใส่น้อยฝากงานหน่อยสิมาหรือเปล่าบอกเขาหน่อย
มาครับวันที่ห้านะครับอยู่อยู่
มาแล้วมึงจะอยู่กี่เดือน
ค่ายไหน
ไป
ค่ายสิงค่ายค่ายไหนค่ายสิงห์มิวสิก
สิงห์มิวสิกจัดรอบที่สามนะครับไส้น้อยเพิ่งมานะครับ
จนคิดดูกราฟิกเขาลืมใส่ภาพไอ้ไอ้มันชื่ออะไรนะ
พี่เตย
เตยอ่ะลืมใส่ภาพมันอ่ะ
เออ
ฝากด้วยนะครับผมอ่าคอนเสิร์ตสิงตอนสิง
เฟซพี่ใหม่โดนแฮ็กหรือเปล่า
วันที่ห้านะครับผม
โดนแฮ็กตั้งแต่นู่นแหละครับ
มันเอาไปโพสแบบมั่วเลยบักนั้นอ่ะ
มันกลับมาเอาโพสเลยเหรอ
เออเขาถามว่าพี่ใหม่จริงหรือเปล่า พิมพ์กับว่าตื่นยังหน่อยไหม
รอมิโครอก่อนนะครับ
ดูจากคนติดตามของพี่เลยก็ได้อะไรเงี้ย
ให้พี่ให้พี่ม้าพาไปดูไฟอยู่ตรงนั้น
เมียเมียแกแชร์มาให้ผมแชร์เดี๋ยวผมก็เลยแชร์โพสต์อยู่ช่องนึงไงบอกว่าตอนนี้เฟซ
ก็มีงาน
ไม่โดนนะครับหากให้โอนเงินอะไรอย่าโอนอะไรเงี้ย
นี่ครับสวัสดีคุณพิธีกรลองพูดสักสองคำหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะทุกคนก็
สมมติว่าจะส่งเข้าเข้าม้าคมสัน
อ๋อฟังฟังมาคมสันเลยนะฟังมาคมสันเลย
โอ้ย
ปั๊บยิงโป้ง
เอกลักษณ์อีกแล้ว
ฟังมาคมสันเลยค่ะต่อไปเพลงต่อไปฟังมาคมสัน
โอเคจบ
เข้าเต้เหรอเออไปฟังเต้เลยไอ้ลูกชาย
มาหันมาก่อนสีเหลืองจ่อยเลยวะ
แม่ยุ่งกับหนูแม่แม่แม่ยุ่งกับหนู
ไม่ไป
ขับเต้มากไม่เบิดป่าอยู่
ระเบิดเวลา
ทำมือบอกไป
ตัวใหญ่มาก
ทำมือ
หาทางมึงว่ามันป่าบอน
เริ่มเดินทาง
เริ่มเดินทาง
เราก็จะไม่เราไม่บอกหรอก
ไอ้ถอยรถเขามา
ว่าเราจะเปิดตัวยังไง
รถเล็ก
เปิดตัวอยากไป
เอาบ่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 เดี๋ยวเขาสีดาว
ขี้เกียจปากมากเลย
เอาเขาบอกว่าปากแม่สวยจัง
โอ้ก็มาเข้าเกมตัวนี้เล่นอย่างอยู่
ก็เราจะขอกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ เข้าไปดูน้องเยอะๆ เต้ก็มีเต้ก็มีโชว์เออวันที่ห้าวันที่ห้ามิถุนายนนะคะ
เอาวันที่ห้าก่อนนะครับผม
เต้ก็มีโชว์พิเศษ
คนแรกที่พี่เห็นมันตั้งใจทำงาน
อ่าค่ะเต้อะตั้งใจทำงานมาก
เองอ่ะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่นัดเลยใช่ไหม
เอ้ยจะไปพูดถึง
คุณจะพูดอย่างนั้นสิมันคุณจะว่าพี่วีว่าบกพร่องเหรอ ใช่
ฝากงานวันที่ห้าหน่อย
ไอ้เตี้ยมึงพูดออกสื่อทำไมเฮ้ย
ฝากงานวันที่ห้าหน่อยนะครับ
อย่าไปว่าเขาเขาช่วงนี้เขามีความรัก
สามเต้ทุ่มเทมากนะทุกคนบอกเลย คุณต้องไปดูโชว์เขา
เอาจุ๊บพี่ปายก่อนนั้นจุ๊บพี่ปายโชว์
ผมทุ่มหนึ่งมากเลยครับ
จุ๊บพี่ปายโชว์ก่อน
เขาอะไรออก
รักกันไหม
เปียอะไรออกจากงาน
โอ้ยไปกินกาแฟก่อนคือ
เออไปกินกาแฟก่อนดีกว่าไหมยอดผา
เอาฝากงานเต้
ฝากด้วยนะครับวันที่ห้านะครับก็
หมายถึง พี่เป็นหนึ่งเม็ด
ฝากทุกงานแหละแต่ว่าวันที่ห้าก็ฝากเป็นพิเศษนะครับพวกเราสิงห์
ตั้งใจมาก
พร้อมกับแขกรับเชิญก็จะมี ก็เยอะอยู่แหละนะครับผมพร้อมกับโชว์ดีๆก็ที่พวกเราเตรียมเพราะว่าผมผมก็เตรียมมาดีนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมสำหรับวันที่ห้านะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่พันคนแล้วนะครับ ขออีกสักหมื่นไป
อืมขอบคุณมาก
ถ้าหมื่นหนึ่งผมให้พี่ปายแก้ผ้าอาบน้ำให้ดู
ปายบอกให้มึงแก้ผ้าอาบน้
อาบน้ำเหมือนเหมือนรอบก่อนเลย
อันนี้ของใครครับ อันนี้ของใคร
คุณช่วยไม่ได้เหรอคุณปายเมื่อคืนคุณยังบอกว่ารักนุกรักนุกอยู่เลย
รักนุกตอนไหนอีก
คุณพูดอยู่ใครใครได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินได้ยินยินได้ยินไหม
แม่หนูรักหนูรักถามว่ารักใครรักใคร
ก็รัก
หนูว่าเราก็เราก็รัก
ก็รักได้ไงก็รักเนาะเจ้าผา
ไหนเอาใหม่ดิแบบแบบเมื่อคืนนี้ก็รักดีไป ก็รักหนันบอกกล่าวว่ามิดเลยยะมึงคิดหรอกว่า
feeling มันยังไม่มา feel มันยังไม่มา
ก็รักเมื่อคืนน่ะเอาหาเอาก็รักเจ้าผาสิงั้นน่ะอะ
ก็รักรักเจ้าผาที่สุดเลย
อืมบัดย่างมันสิ
ไม่รักได้ไงเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็ก เลี้ยงกันมาตั้งแต่ยอดผาอยู่ในท้องแม่
ตอนนี้ก็มีอยู่ในท้อง
มีเลี้ยง
ตายกูอ้วน แล้วหาบอกพี่ๆเขาหน่อยวันที่ห้า
มึงเต็มบาทนะยอดผา
กลับมาอีกเหรอ
มึงไม่พูดปะ
ไปไหนยิน
ลูกพ่อ พูดสิ
ที่ไหน
ฝากด้วยที่ห้าครับ
ไอตัวที่มันยิงผมเราเมื่อกี้เข้าหนึ่งดอก
ไปแล้วก็ต้องกลับมา
น้องเต๊ะลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
โอเคครับ ตอนนี้ก็แมงลง
เต๊ะตอนนี้แกอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
โอ้มันอยู่มานานแล้วจริงๆด้วยว่ะ
ก็ตอนนี้
ดูแต่ซิปเก่า
มาอยู่แต่สงครามโลกครั้งที่สองจริงๆมาอยู่แต่
อยู่ขาหานมากไหมอะขายังก่อเต้เป็นยังก่อตอนนั้นขาเป็นยังก่อ
ขาขี่รถล้มครับ
เออชีวิตเขาก็โชคชนอยู่พอสมควร
โชคชนโชคชน
อืม
เรื่องผู้หญิงไม่ค่อยโชคชนหรอกแต่เรื่องอย่างอื่นโชคชนอยู่
เรื่องอะไรโชคชน
เรื่องผู้หญิงเพิ่งมาโชคชนตอนทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่สิงห์
ยิบมาแล้วกู
ตอนที่ไปด้วยกันแต่ก่อนเนี่ย
พูดเรื่องจริงไปนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วช่วงนี้เพราะว่าพี่สิงห์ไม่ออกไปบ้าน
มันโควิดไง
แต่ไปลาวคือไปลาวคือต้องไม่ต้องคือ
โควิดมันไปไม่ได้เต้
ถ้าไปลาวเพื่อจะมีโป๊กเกอร์กบไปด้วย
อืมโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์กบ
ผมหมายถึงว่าไปหาซื้อซื้อข้าวมากิน
วันนั้นกูพาไปคนเราจะต่อยกู
เอาละมีแต่คนบอกแย่งเบาเรื่องจริงหรอบัดนี้
เอาเอาละเอาละเอา
คิดว่าสาม
ไปเจอกันนะครับทุกคนวันนี้ก็
เอาสิงจะบอกลาพี่เขาแล้ว
เอาไปจัดการเลยพี่มอบหมายให้ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ bye bye นะครับ
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายพี่น้อง
bye bye หน่อย เอา
ค่ะบ๊ายบายหน่อยมันตื่นยังวะ
มันมองใครวะ
ดูอ่ะบ๊ายบายมองทางนี้ใช่
ใครก็ได้ไปชงกาแฟให้กินแก้วหน่อยให้ยอดผ่าน
รักทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ฝากงานคอนเสิร์ตวันที่ห้าด้วย
ไปไหนไปไหนเออ
ห้า
โหนัดเดียวล่วงอะไรวะ
ห้า
สีก็มีสีก็มี
สี่ก็มี
เฮลมี
อย่าลืมดูย้อนหาด้วยนะคะ
อ๋อสีวัคซีนใจแล้วก็มี
อย่าลืมดูย้อนหาด้วยนะคะ
ฝากด้วยฝากด้วยฝาก
ฝากด้วยนะครับฝาก